กินมั่งเร็วๆขอแม่กินมั่งเร็วๆไหนน้องพอสขอแม่กินมั่งเร็วๆ อร่อยไหม อร่อยไหมไหนบอกนี้อร่อยไหม แกะแกะสิแกะแกะสิ แกะแกะสิ เคี้ยวใหญ่เลยดูสิ ไหนมันเป็นยังไงไหนขอแม่กินสิ มาสิ มาแบ่งแม่บ้าง มันเป็นยังไงลูกอร่อยใช่ไหม อร่อยไหมลูก แกะเหรอ มา มัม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 ขอมั่ง ขอมั่ง โอ้ยใจดีจังเลย แม่แกะให้นะ เคี้ยวเหรอนะหนูเคี้ยวอยู่เหรอ หรือไงลูก <laughs> ไหนน้องพอสดูดิ เอ้าเป็นไรอ่ะนอนอย่างนั้นแหละ อย่ายกขาอย่ายกขา อะไร ไหนอะไรสิ ไก่จ๋าก่อน ไก่จ๋า ไก่จ๋าก่อนเร็วๆไก่จ๋า ไหนเรียกไก่จ๋าดิ อ่ะ เอาไหม อืม หัวยุ่งแล้วเนี่ยหัวยุ่งแล้ว โอ้โหมัมมัมมัม ไม่ลงลูกไม่ลง ลงทำไมล่ะลูกหืม ลงมาทำไมนี่เสื้อดีๆ หืม นี่ไงแม่วางไว้ให้อ่ะ อย่าเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกดีๆ ปิดแล้วปิดแล้วอ่ะหนูถือไว้ เออหนูถือไว้อย่างนั้นเฉยๆเออ พอแล้วเดินไปไหนเนี่ย อ๋อไปเก็บ อุ้ยเก่งจังเลยอ้าวอะไรเนี่ย มาให้แม่เหรอมามาแม่ขอ แม่ขอ นี่ตบมือหน่อยไหนตบมือดิเก่งตบมือเก่ง ไหนตบมือสิคนเก่ง ดื้อแล้วดื้อแล้วไม่หยิบไม่หยิบ ไม่หยิบน้องพรไม่หยิบ bye bye ก่อน bye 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 เร็ว bye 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 เต้นดิตึงจึงตึงจึงตึงตึงตึงยิ้ม น้องพอดน้องพอด น้องพอด ไปดูน้องดีกว่าไปแล้วนะ bye bye นะลงหาน้องกันนะ bye bye กา จุ๊บด้วย จุ๊บ อี